Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม CarX Street นะเป็น patch อัปเดตใหม่นะครับเวอร์ชั่นในส่วนของ 1.2.0 นะท่านผู้ชมนะมีการอัปเดตหน้าตา interface ใหม่นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องเรือนไมล์นะฮะเรื่องแผนที่ในตรัสอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีระบบซื้อยางมาให้ใช้งานกันแล้วนะครับนี่ระบบซื้อยางนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็จะมีในส่วนของรูปแบบต่อมาคือเป็นอีเวนต์นะอีเวนต์ใหม่นะครับนี่เห็นไหมนี่รูปด้านล่างซ้ายมือนะจะเป็นรูปในส่วนของคริสต์มาสนะท่านผู้ชมนะเป็น Merry Christmas นะครับอีเวนต์ใหม่นะถ้าเราสะสมนี่เห็นไหมมันจะมีสะสมในส่วนของของขวัญได้ตามลำดับนะอย่างเช่น15อันได้เงิน 20,000 นะ35อันได้ เหรียญทอง20อันนะ70อันได้รถคันใหม่นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ Special in Mountain Drive นะท่านผู้ชมนะก็เก็บหิมะนะครับได้75อันก็จะได้รถคันใหม่นี่ตามลำดับเลยนะ25อันได้เงินนู่นนี่นั่นเต็มเลยนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมใหม่เนาะท่านผู้ชมนะใน patch นี้ 1.2.0 นะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรม Time Attack ตรงนี้นะครับก็คือขับรถเก็บเวลานะใครที่ขับรถได้เข้าอันดับได้เช่นอันดับ10ก็จะได้รถไปเลยรถฟรีนะท่านผู้ชมนะเป็น BM High Runner นะแล้วก็ในส่วนของ top 50 ก็จะได้รถเหมือนกันนะครับแล้วก็มีลำดับลงมานะ top 100 ได้เงิน 120,000 top 250 ได้เงิน50,000 top 500 ได้เงิน 25,000 นะท่านผู้ชมนะแล้วก็สามารถที่จะกดได้เลยแล้วก็มีเพิ่มเข้ามาใหม่นะเห็นไหม มันจะมีแผนที่แบบขับรถแนวเชิงเขาเยอะขึ้นนะคนดูนะยาวถึง40กิโลเลยนะท่านผู้ชมนะนี่รวมๆนะเห็นไหมแมปเก่าเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีพื้นที่บนเขาเยอะเห็นไหมมันจะไม่ปีกแยกย่อยเยอะนะอันนี้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับเห็นไหมโอ้โหเยอะจัดๆเลยนะระยะทางยาวรวมเนี่ยประมาณ40โลได้เลยนะครับท่านผู้ชมโอ้นี่ก็เป็นในส่วนของ ที่เพิ่มเข้ามาใน patch นี้นะ 1.2.0 มีรถด้วยรถมาใหม่6คันนะท่านผู้ชมนะรถมาใหม่แบบเติมนะครับ6คันนะนี่รถก็จะมีในส่วนของเนี่ยแป๊บนึงผมเลื่อนให้ดูนะฮะ เยอะเยอะเยอะคนดูนี่แซดร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย31 เติม 149 Heat Wave นี่ R86 นะ แล้วก็ M4G นะท่านผู้ชม 399 นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ ไฮริเคฟนะท่านผู้ชมนะไฮริเคนนะท่านผู้ชมนะตัวนี้ 699 นะครับแล้วก็ไฮรันเนอร์นะท่านผู้ชมนะฮิลรันเนอร์นะท่านผู้ชม 499 เนาะ นะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับที่เพิ่มเข้ามานะมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการไปเก็บของขวัญกันก่อนนะท่านผู้ชมนะของขวัญเนี่ยผมอยู่ตรงนี้เนาะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมจะไปเก็บของขวัญให้ดูหน่อยละกัน ไหนดูพลุก่อนนี้ตอนกลางคืนพลุมันจะมองเห็นง่ายอยู่ เย้ โคตรตรึงโคตรตรึงเฮ้ยผิดทางผิดทาง มันต้องลงล่างดิวะ <laughs> จะไปลงทำไมตรงนู้น นี่ไปออกทางนี้คนดูเดี๋ยวผมจะพาไปหาเก็บของนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมเล่นบนiPad mini 6 นะท่านผู้ชมนะ มาว่าเข้าฝั่งไหนได้เนาะทีนี้เนาะ มาว่าเฮ้ยนี่กล่องอยู่ตรงนี้นะครับนี่กล่องนะเราต้องเก็บสะสมกล่องนะครับท่านผู้ชมนะพวกเนี้ย จั๊วนี่เห็นไหม4/15ได้แล้วเราต้องเรียงลำดับไปเรื่อยๆนะตรงนี้มีอีกนะครับ ไปขี่รถหาก่อน เวลี่กูดกล่องมันจะเป็นสีเขียวๆคนดูพยายามหาดูในแมปเอานะ ตอนนี้ Android นี่ใครที่มีแรม8 GB นี่เปิด60 เฟรมได้แล้วนะครับแต่ว่าลื่นไม่ลื่นนั้นก็อยู่ที่ <laughs> สเปคมือถือของทุกๆคนกันด้วย ไอสเปคกำๆก็อดไปนะครับคนดู นี่กล่องพิเศษ กล่องเขียวไหมวะ เย้5/15แล้วเว้ยโอ้ได้เยอะอยู่นะเนี่ยคนดูนะ ตรงนี้มี ผมเห็นอยู่นี่ไงอีกอันนึง นะฮะเห็นไหม ถ้าครบ15อันมันก็จะได้ของเรียงตามลำดับนะท่านผู้ชมนะอย่างที่ผมบอกไปเห็นไหม นี่15อันก็ได้เงิน 20,000 นะครับ มาเดี๋ยวเราจะไปเล่นในส่วนของ Time Attack บ้างนะTime Attack มีอันไหนบ้างอันนี้ไหมอันนี้ล็อกอยู่โอเคผมต้องไปเล่นเรียงอันก่อนสินะ Time Attack ตรงนี้นะครับนี่ในแมปน่าจะมีนะเห็นไหมครับว่า Time Attack นี่ตรงนี้เลยนะครับนี่ กดติ๊กเข้าไปได้เลย Start Range นะ ถ้าเข้าอันดับได้แล้วขับรถดีก็ได้ของนะครับคนดูบอกเลยล่อเลยกระเทยบอก เอาว่ะเอาว่ะ มาดิมาดิ ไป let's go เว้ยเฮ้ย นี่ตึงจัดตึงจัดเอ้ยเอ้ยเอ้ย อันนี้มันเป็นรถเขาให้มานะท่านผู้ชมนะเราต้องขับเองนะ เฮ้ยเอาว่าเอาว่าตึงจัดก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะ นี่ ต้องอยู่ในสเต็ปซะหน่อย เลือกพิธาได้พี่เลนในซัด <laughs> เอาหยอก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 คนดู เย้ เอาโอ้ยโอ้โหรถเหิน บากะ ไม่น่าเลยว่ะ อันนี้เราไม่ได้ใช้ยางนั้นนะรถเขาจำกัดให้มาอยู่แล้วนะครับเราต้องขับเองนะ อันนี้ได้ใช้ฝีมือของจริงบอกเลย อุ้ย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  อุ้ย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 โอ้ เอาจาดเอาจาดคันนี้แรงอยู่นะ เย้ เอาว่าเอาว่าได้อยู่ได้อยู่ สวย easy take it easy ตัวตรึง สายหน่อยอร่อยจัดตรงนี้ วู้ฮู้ อย่า อยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอย ขวาหน่อยขวาหน่อยฟ้า อิ่ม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 เว้ย นี่กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอย มาดิครับมาดิครับ เย้อุ้ยอยู่อันดับไหนวะ เราได้อันดับเท่าไหร่โอ้9999 <laughs> ไม่ติดแม้กระทั่งอันดับ500เลยเนาะหัวหน้าไอ้พวกอันดับ500วิ่งได้เท่าไหร่วะ ผมอยากรู้ดูดิ โอ้โหนาทีกว่าเหรอนาที40นะทุกผู้ชมนะ นาที43อะผมต้องทำถ้าผมจะให้ได้เงินนี่ผมต้องทำคะแนนแย่สุดๆแต่ต้องวิ่งให้ได้ประมาณ ต่ำกว่า1นาที30อะคนดูถ้าทำได้นี่คือได้เงินนะได้เงินนะครับตามอันดับนั้นเลยนะทีนี้ผมจะไปโซนไหนต่อ อันนี้เมื่อกี้เล่นไปให้ดูแล้วนะ นี่อันนี้เราจะมาฝั่งนี้ใช่ไหม โอเคซอยนี้ อยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอย มาวะ งาน ว่ายางนี้ดีว่ะคนดู นี่ไงนี่ไงเจอแล้วหนึ่งอันวู้ฮู้โคตรเท่ ได้แล้วอันหนึ่งจั๊ว7/15อีกอันหนึ่งอยู่ไหนดูแมปก่อนนะฮะ โอเค ตรงไป2ซอยตรงไป2ซอยเลี้ยวขวาซอยที่2ไป กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอย เอาว่าแรงจัดสวย วู้ฮู้ นี่เห็นแล้ว เฮ้ยคนละอันนี่ว่า คนละอันคนละอันอันนี้กล้องธรรมดานี่ว่า นี่ถูกแล้วอันนี้แหละสวยครับ เก็บกล่องธรรมดาเราก็ได้ในส่วนของเงินด้วยนะคนดูนะ กิจกรรมปีใหม่เหมือนปีที่แล้วที่ผมเล่นเลยนะฮะ ปั๊บ โอเคโซนตรงนี้นะ กูอยู่กับลุงพลกูเตรนเต่างอย ตัวทรี ไป มองหาก่อนนะ มองหาผู้ก่อน โอเคนี่โซนนี้แน่นอน nice โซนนี้แหละโอ้นั่นไงนั่นไงกล้องเบอร์เริ่มลี อยู่กับหลงบนกูรู้เต็นเต่างอย ได้แล้วอันหนึ่ง9/15ครับ อันนี้เก็บไปแล้วนะต่อไปโซนตรงนี้ นี่ง่ายกว่าว่ะคนดูผมว่า เย่ แต่ก็มาซ้ายก็ไม่ค่อยถนัด ดูดิดูดิ อยากเป็นป้าเต็นอยากเป็นป้าเต็น ตืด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  ไหนว่านี่โอเค อยู่ข้างในนี้ชัวร์เลยเฮ้ยพอซูมดูเราเห็นกล่องเขียวๆอะไรพวกนี้เนี่ยนะคุณดูนะ เดี๋ยวหนึ่งผมขอเข้าไปสำรวจโซนนี้ก่อนนะ โอเค ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย มันผมจะเห็นอะไรสักอย่างในโซนนี้ นี่พอซูมดูเฮ้ยพอซูมดูใน map เราเห็นพวกกล่องพวกเศษเขียวๆอะไรพวกนี้ด้วยนะนี่ หรือถ้าเรามอง สังเกตดีๆนะเราจะเห็นนะครับ นี่เหมือนที่ผมเก็บอะ สวย อยากเป็นประเต็นอยากเป็นประเต็น ดืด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  อยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอย หาทางเข้าก่อนนะครับโซนนี้ โอเค ในนี้ใช่ไหม อันนี้ชัวร์100% กูอยู่กับลุงพลก็รู้เต้นตรงเว้ย หาก่อนนะครับคนดูแถวนี้หายากอยู่นะนี่เนี่ยถ้าเป็นโซนอย่างเงี้ยมันหาค่อนข้างยากแล้วนะ ต้องสังเกตเอานะครับ อุ้ย อยู่ไหนเนาะนี่เนาะ เนี่ยอยู่ในนี่แหละ อยู่ในนี่แหละคนดูผมต้องเอ้ยต้องหาวนก่อนนะครับ กล่องมันจ้าเจอแล้ว very good 10 อันแล้วนะคนดูนะ ตรงไหนอีก นี่นี่นี่โซนนี้นี่นี่นี่ ลงเลยตรงนี้ วับ ก็อยู่กับลงผลกระเต็นเต่างอย อยากเป็นประเต็นอยากเป็นประเต็นดืดดืด นี่ไง ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว วู้ฮู้11ครับสวย นี่ต่อไปตรงนี้ Yeah ไหนวะโซนนี้ใช่ไหมโอเค ขี่รถออกไปเลี้ยวซ้ายนะครับซอยหนึ่ง ไหนวะนี่ easy 2ครับ นี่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  อยากเป็นประเต็นอยากเป็นประเต็น <laughs> กลับหลังกลับหลัง อุ๊ยไม่ต้องกลับหลังนะเจอเลยอันนี้ เย้13ครับอิ่มอิ่ม ตัวไหนอีกที่นี่ในเมืองตรงนี้ ปั๊บ โอ้ อ้าวลงมาเจอเลยว่ะโอ้ ฟุกจัดจัดเออ หมุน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 รถ แล้วก็หันอย่างยากเลยนะรถนี่ อ้าวเจอกล่องเขียวๆนะนี่ใกล้ๆเลย เก็บสักหน่อย อยากเป็นประเต็นอยากเป็นประเต็น ถอยถอยถอยเหลือกล่องนึงนะครับคุณดูนะ ว่าผมหาก่อน ในแถบในเมืองนี่มันมีไหมเนาะนี่เนาะ น่าจะมีอยู่นะ เอ้ยนี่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  ใช่ไหมนะไม่ใช่มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้อันนั้นมันเป็นฝั่งเขานะเราต้องไปเก็บบนเขานะมันคนละอันกัน ถูกต้องด้วยอันนี้จริงๆ ซูมดูก่อน ปั๊บนี่ถอยหลังนะ ไม่ออกหน้าแล้วเลี้ยวซ้ายก็ได้ออกหน้าเลี้ยวซ้าย เย้ สวยตรงโซนไหนต่อ เนี่ยมันน่าจะมีกด tick mark นะ check mark ตรงนี้แน่เลย เลี้ยวขวาใช่ไหม จริงด้วยเลี้ยวขวา อยู่ในนี่แหละคนดู ผมหาทางเข้าแป๊บ วู้ฮู้ ลงไปครับจ้า คนหล่อเท่เหล่ทอจะเดิน ปั๊บ ในนี่แหละผมว่านะในสนามกีฬานี่เหรอ เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ อ๋อนี่ไง easy เย่อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนนี่ได้เงิน 20,000 แล้วโอ้โหตึงจัดโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัว เกม CarX Street ใน patch 1.2.0 นะมีอัปเดตมาใหม่นะครับเก็บกล่องของขวัญเก็บตุ๊กตาหิมะให้ได้นะครับเราก็จะได้เงินได้ของได้รถนะท่านผู้ชมนะแล้วก็พื้นที่มาใหม่นะครับเปิดใหม่นะครับพื้นที่เพิ่มนะบนเขาเนี่ยมีเล่นถึงยาวนะเพิ่มมายาวมากๆเลยนะบนเขาเนี่ยเยอะขึ้นกว่าเดิมนะประมาณ40โลได้นะทั้ง map นะท่านผู้ชมแล้วก็อย่างที่2ก็คือรถมาใหม่นะครับ6คันนะแบบเติมนะครับท่านผู้ชม โคตรตรึงนะครับแล้วก็ปรับ ปรับเขาเรียกว่า HUD นะหรือว่าในส่วนของหน้าตา interface ในการเล่นเนี่ยใหม่นะครับท่านผู้ชมนะเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะอย่าลืมไปอัปเดตกันนะครับทั้ง iOS และก็ Android นะจ๊ะส่วนเวอร์ชันPC ยังไม่ออกนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย